ขออนุญาตมาถ่ายรูปนะไม่เข้าข้างในหรอก ไงบ้าง ทุกเท่าไหร่
ทางท่านผู้ว่าลำปางได้ยกระดับในพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นสีแดงเข้มแล้ว วันนี้เรามากำชับแล้วตรวจพื้นที่และสั่งการยังไงบ้างครับ
วันนี้เราก็มาติดตามดูปัญหาของในพื้นที่นะครับว่า เราล็อกดาวน์วันแรกเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะครับก็โดยภาพรวมก็ดูดีครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภค บุคลากร คนในหมู่บ้านที่จะเข้าออกนะครับ สาเหตุที่ เรา พบว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าพื้นที่นี้เคยมีประสบการณ์ในการปิดหมู่บ้านมาแล้วนะครับ ซึ่ง ประชาชนในหมู่บ้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องระเบียบกฎหมายอยู่นะครับก็คิดว่าระยะเวลา 14 วันก็คงจะเอาอยู่ครับ
การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่จากที่เราได้รับรายงานขณะนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีครับสุขภาพจิตก็ดีอะไรก็ดีนะครับเพียงแต่ว่ายังห่วงในภาระหน้าที่การงานนะบางแห่งก็ต้องไปเลี้ยงสัตว์ บางแห่งก็ต้องไปเก็บ เกี่ยวพืชผลนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มอบหมายให้คนอื่นไปดำเนินการแทนนะครับแต่อย่างไรก็ตามทางจังหวัดก็ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปสำรวจตรวจสอบดูว่าถ้ามี สิ่งใดเสียหายก็อาจจะนำเข้าที่ประชุมเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือต่อไปนะครับ ทุกเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่บอกครับนะฝ่าฝืนตามกฎหมายข้อไหนข้อไหน
มีอยู่200กว่านะครับ ตอนนี้ประมาณ259ราย ซึ่งกักตัวอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยก็ <laughs> เป็นห่วงที่ว่าเสี่ยงสูงอยู่กับเสี่ยงต่ำ ในบ้านหลัง
ทีนี้ถ้าคนแก่ต้องเอาออกใช่ไหม ข้างในบ้านกันใช่ไหมเนี่ย ในบ้านอยู่ในบ้านกันครับผมอยู่ในบ้านหมดแล้ว ถามว่าทำไมวัดเกินออกเครื่องเสีย นี่ออมสินเข้ามาเนี่ยนะ
แต่จะเปลืองใช่ไหม ใส่ได้จะได้สั่งได้
มีคนฝ่าฝืนคำสั่งบ้างไหม ไม่มีครับ ไม่มีเลยเหรอ ตาน้อยว่าไง มาประหลัดนะ เข้าไป อย่างพวกที่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่เป็นพวกไหนเนี่ย อนุญาตได้
แต่อยู่ในหมู่บ้าน
ไม่ให้ออก แต่ไม่ให้ออก เอาอย่างนี้สิคนไหนอยู่ในบ้านให้มาถอนบ้านมันก็บอกเขาออกมาออกกำลังกายได้
น่าจะคลายเครียดคลายกังวล
นะ ผมว่าสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ
มีงานอยู่แล้วครับเข้าทางครับ
แล้วลองไปคิดดู ลองประกาศดูเฮ้ยถ้าไม่ป่วย
ทั้งหมดจะอยู่แต่ในบ้านค่ะถึงจะไม่เสี่ยงเขาก็ไม่กล้าออกมา
14 วันแล้ว บ้านสะอาดสะอ้านเลย สี่จังหวัดมา
ครับตอนนี้